ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าหั่นศพนะครับนักธุรกิจชาวเยอรมันนะครับผู้ต้องหารายสุดท้ายสำหรับแก๊งโหดฆ่าหั่นศพนี่นะครับถูกรวบตัวได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีขณะเตรียมหนีนะครับบริเวณชายแดนเมียนมาครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกรณีดังกล่าวล่าสุดนะครับตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาคนล่าสุดนะครับนั่นก็คือนายชารุคคาริมอุดดินอายุ 27 ปีนะครับเชื้อชาติปากีสถานสัญชาติไทยถูกจับกุมตัวที่จังหวัดกาญจนบุรีขณะเตรียมเดินทางต่อไปยังชายแดนเมียนมา โดยนายคาริมเนี่ยเป็นคนที่นั่งจับตู้แช่แข็งอยู่หลังกระบะนะครับเข้าไปในบ้านหรูพูลวิลล่าเบื้องต้นนายคาริมยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาพร้อมร้องขอพบทนายความด้วยซึ่งทางตำรวจนะครับได้มีการประสานให้ตำรวจสภ.หนองปรือเจ้าของคดีมารับตัวนายคารีมไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับส่วนก่อนหน้านี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้2คนก็คือเป็นมิสเตอร์โอลาฟแล้วก็อีก1คนก็คือมิสซิสเพรสตานะครับคุณผู้ชม โดยสรุปก็คือตำรวจจับกุมได้ครบแล้วสำหรับผู้ต้องหา3 คนในคดีฆ่าหั่นศพนายฮันส์ปีเตอร์นักธุรกิจชาวเยอรมันแล้วก็นะครับยัดชิ้นส่วนใส่ตู้แช่แข็งนั่นเองแล้วก็หลังจากนี้คาดว่าทางพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งก็เป็นท้องที่เจ้าของคดีจะนำตัวมาสอบปากคำในช่วงบ่ายของวันนี้หลังจากนั้นก็จะส่งศาลจังหวัดพัทยาฝากขังในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ
ค่ะ
I ไม่สบายใจ
อ๋อ
I said no, I do business, I'm not free.
อ๋อ อ๋อ
ธุรกิจ this ธุรกิจ
ก็เลยสั่งห้ามลูกชาย
So I ไม่สบายใจ so ลูกชายออกโนดน้ำตั้งเยียกับป๊าไม่มา
อม อ๋อแต่เขาก็ยังคุยกันอยู่ถูกไหมครับคุณแม่
ก็คิดว่ายังคุยกันอยู่ถ้าไม่งั้นก็คงไม่เกิดเรื่องนี้แน่ๆ
อ่าแล้วกับโอลาฟอะครับ
ไม่รู้จัก
โอลาฟไม่รู้จักแต่ก็เคยเห็นเขาไปคู่กันกับผู้หญิงอ้วนๆวันที่ไปคุยกันถ้าจำไม่ผิด
มัน2 ปีที่แล้วใช่ไหม
ไปคุยที่ไหน 2ปีที่แล้ว
No, another person, another person.
ไม่มา อ๋อไม่ใช่โอลาฟ
ไม่ได้รัก
ไม่ใช่โอลาฟ
ค่ะไม่
ปกติลูกชายอยู่ที่นี่ไหมครับ
ผู้ชายอยู่
ภูเก็ต
ภูเก็ตค่ะ
ลูกชายอะนะ
ค่ะ
อ๋อ มาอยู่นี่นานหรือยัง
ไม่รู้
เพิ่งมาขึ้นมาที่พัทยาเนี่ยเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่ทราบ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติ
ประมาณนะคิดว่าประมาณ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
คุณแม่ผมถามก่อน
จบแล้ว
คุณแม่พอเห็นรู้เรื่องข่าวไหม
รู้ค่ะ
ตกใจ
ช็อกค่ะช็อกยอมรับว่าช็อก
I เชื่อลูกชายผม
ก็
นิสัยดี
ไม่เข้าข้างลูกนะคะถ้าลูกทำผิดจริง แต่ถ้าโดยส่วนตัว ในฐานะแม่ คือเขาจะเป็นคนที่ไม่โกหกกับแม่หนึ่งถ้าแม่ถามอะไรปุ๊บถ้าเขาคิดว่าเขาจะไม่อยากบอกคือเขาจะเลี่ยงไม่บอกเลยคือเขาจะเงียบไปเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นอะไรที่เขาคิดว่าเขาบอกได้เขาอยากให้แม่รู้แล้วทำให้แม่แบบไม่ลำบากใจเขาจะพูดทั้งหมดคือกับพ่อกับแม่เขาไม่โกหก
อืม
อันนั้นคือที่รู้
คุณแม่ได้คุยกับเขาหรือยังครับหลังเหตุการณ์นี้
ก็เขาโทรมาตอนที่เขาโดนจับที่กาญจนบุรี
อ่า
เขาก็โทรมาแล้วร้องไห้แล้วบอกแม่ผมสาบานผมสาบานผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมโดนข่มขู่ผมห่วงน้องสาวผมห่วงเมียผมมันขู่จะเอาเมียกับน้องสาวไปที่ เขมร
อ๋อ
เขาพูดแค่นี้
เขาบอกใครเป็นคนขู่
โอลาฟ
ว่าไง
ว่าถ้าไม่ทำตาม
Kidnap.
กูจะอุ้มน้องมึงกับเมียมึงเพราะว่า เหมือนโอลาฟจะรู้จักว่าเมียของชารุกอยู่ที่ไหนเพราะว่า วันที่โอลาฟโดนจับ เห็นแฟนของชารุกบอกว่า อยู่ใกล้ๆกับที่พัก เมียชารุก
เขาได้เล่าไหมครับว่าบังคับให้ทำ
ยังไม่ทันได้เล่าคือคุยกันไม่ได้เยอะอะค่ะเพราะว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่
อ่า
เจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่อยู่
อ่า อ่า
ก็เลยคุยไม่ได้เยอะค่ะ
ความรู้สึกคือความรู้สึกลึกๆของคุณแม่เชื่อว่าถ้าลูกก่อเหตุจริงต้องโดนบังคับให้ทำ ถูกไหมครับ
ก็ถ้าเขาโดนบังคับจริง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกถ้าเพราะเรารู้ว่านิสัยลูกเราคือ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
อืม
ถ้าให้พูดเลยคือไปตรวจประวัติได้เลยไปถามเพื่อนๆเขาที่ภูเก็ตทุกคนได้เลยเขาไม่ใช่คนแบบนั้น แค่ทรงเขาให้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำได้
อ่า
แล้วเขาแค่ชอบในลายสักรอยสักแล้วเขาก็แค่ชอบขับรถบิ๊กไบค์ซึ่งเขาก็มีเพื่อนๆที่ขับบิ๊กไบค์อยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกันพวกแบบฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยลองถามเพื่อนๆเขาดูได้เขาไม่ใช่คนอย่างนี้
ใช่
พอจะทราบไหมครับเขามีความสนิทสนมกับโอลาฟมากแค่ไหน
อืม ตามทุกคนได้ถึงเห็นกันนะ
อันนี้ไม่ทราบครับเพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ชอบแบบปลีกวิเวกแล้วออกทริปกับเพื่อนบ่อยแล้วแบบไปนู่นไปนี่มาบ่อยแต่ว่าเขาอะมีเพื่อนเยอะแล้ว
อืม
ติดคนมาก
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาที่เขาติดต่อคนอื่นที่แบบไม่ใช่เพื่อนหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เรื่องธุรกิจเพราะว่า เขาจะแบบคอยแบบหามอเตอร์ไซค์มือสองเอาไปให้เวลาที่ใครต้องการอะไรเงี้ย
ครับ
จะหาแบบที่เพราะว่ามันได้ค่าคอมอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนรายได้ที่เขาเอาไว้ใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันและเที่ยว
อ๋อ พี่ชายนี่เป็นคนที่ได้คุยกับน้องชายล่าสุดหรือเปล่า
ก็ได้คุยพร้อมกันเลยครับทั้งสามคน
เขาพูดอ๋อคุยพร้อมกัน
อืม
ยังเชื่อมั่นในตัวน้องชายในเรื่องของคดีนี้ไหม
ยังเชื่อครับเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะเป็นคนฆ่า
เชื่อว่า
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอจากน้องอีกทีหนึ่งเพราะว่า คือมันมีเรื่องของการข่มขู่มาด้วยแล้วคือน้องเพิ่งอายุ27แล้วไม่ได้มีประสบการณ์แบบอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเพราะว่าหลักๆก็คือน้องเป็นแค่คนที่ชอบเที่ยวเฉยๆชอบเที่ยวแบบกับเพื่อนฝูงอะไร
แล้วบุคคลที่โดนข่มขู่นะตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทยไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ยังปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากนี้จะมีการป้องกันหรือว่ามีงานไหมครับ
ก็ต้องมีแหละครับเพราะว่าคือด้วยความกลัวเนอะและอย่างที่เราเห็นในข่าวอะคือแก๊งเอาท์ลอคืออะไรเรายังไม่รู้เลยอะ
ครับ
แล้วโอลาฟคือถ้าเขาทำได้ขนาดนี้ มีอะไรอีกที่เขาจะทำไม่ได้ แล้วแก๊งเขาอย่างที่เราทราบนะว่ามันใหญ่ มีสาขาและเขาจะมีลูกน้องที่เขาสนิทที่ทำอะไรได้อีกใครจะไปรู้ แล้วเขามีคดีที่ประเทศของเขาคือความน่ากลัวของเขามันค่อยๆออกมาให้เราเห็นอะ
อืม
นั่นแหละแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าน้องชายเป็นคนฆ่าเป็นคนอยู่เบื้องหลัง คือคุณลองนึกภาพตรรกะคนฆ่าจะนั่งท้ายกระบะไหม
ใช่เปิดหน้าเปิดตาเปิดหมวกคือ
อืม
ลักษณะของคนที่รู้ว่าทำการใหญ่ขนาดนั้นคุณจะไปนั่งเสนอหน้าเปิดหน้าอยู่ท้ายกระบะไหมคะขอถามคำถามง่ายๆแค่นี้
ครับอืม
อืม อืม
ง่ายๆเลยอ่ะคือคนโง่ก็ไม่ทำค่ะ
แสดงว่าลูกชายก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองโดนบังคับให้ทำอะไรบ้างถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เอาง่ายๆเลยอ่ะขนาดคนโง่ๆก็ไม่ทำแน่ที่จะไปนั่งเปิดหน้าเปิดตาแมสสักอันก็ไม่มีหมวกสักใบก็ไม่มี